สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และชาวแฟนเพจที่น่ารักทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel และแฟนเพจ Facebook หมอบอยเคลียร์ชัด เราจะมาเจอกันเป็นประจำกันทุกๆเดือนกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารคำทำนายการพยากรณ์ทั้ง 12 ราศีว่าราศีไหนดวงดีราศีไหนโดดเด่นและราศีไหนจะต้องเตือนกันบ้างแบบเจาะลึกแบบละเอียดเน้นๆเต็มๆกันไปเลยครับ ก่อนอื่นครับ จะมารับชมรับฟังคำทำนายก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆและกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage หมอบอยด้วย ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หลังจากนี้ไปครับเรามาติดตามรับชมรับฟังคำทำนายการพยากรณ์กันได้เลยครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการพยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคมของคนราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 13 พฤษภาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษ แน่นอนครับในเดือนนี้ดาวอังคารที่เป็นดาวประจำตัวหรือดาวตัวแทนของคนราศีเมษโคจรอยู่ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานคือตำแหน่งนิจ ที่หมายถึงอ่อนกำลังส่งผลทำให้คนเมษหมดแรงหมดไฟขาดการกระตือรือร้น ดังนั้นคนเมษช่วงนี้ จะต้องตั้งสติ คิดบวกให้มากขึ้น เพื่อสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง พอเข้าสู่วันที่ 20 กรกฎาคม ดาววาสนาก็จะเริ่มฟื้นตัวทุกอย่างก็จะเริ่มผ่อนคลายไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น การงานคิดหวังอะไรยังคงไม่ได้ดั่งใจคลาดเคลื่อนไม่ประติดประต่อเพราะดาวการงานของคนเมษในช่วงเดือนนี้เดินถอยหลัง แต่อย่ากังวลใจไปนะฮะเดินถอยหลังในเรือนตัวเองก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายแค่ คลาดเคลื่อนล่าช้าไปบ้างแต่สุดท้ายครับสิ่งที่หวังไว้ก็สำเร็จอย่างแน่นอน คนราศีเมษครับพอหลังวันที่ 17 กรกฎาคมดวงชะตามีเกณฑ์อาจจะต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆรวมทั้งถึงการถือหุ้นร่วมหุ้น กับใครบางคน เป็นจังหวะดวงที่มีโอกาสก้าวหน้าดี เป็นช่วงแห่งการเริ่มอะไรใหม่ๆสิ่งดีๆก็จะเกิดให้คนราศีเมษช่วงนี้ครับขยับขยายการลงทุน จะเกิดดอกเกิดผลเป็นอย่างดี การเงินครับจะมีข่าวดีดวงจะมีเกณฑ์ซื้อรถซื้อบ้าน มีที่ดิน มีการเปิดร้านใหม่ จะได้ทรัพย์ขนาดใหญ่ ใครที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ช่วงนี้ครับเป็นจังหวะหยิบจับเก็งกำไร จะสมหวังชัดเจนครับ การเงินโชคลาภ เขาเรียกว่าหมุนคล่องหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คนราศีเมษช่วงนี้ถ้าใครทำอาชีพเสริมครับ ก็มีช่องทางหลากหลายให้เพิ่มขึ้น เพราะดาวการเงินของคนราศีเมษโคจรได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่สำคัญก็คือตำแหน่งราชาโชค ดวงจะโชคดี จะมีโชคลาภมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีป้ายแดงได้ครับ ความรักครับต้องถือได้ว่าความรักในช่วงนี้ถูกต้องถูกเวลา เพราะดาวความรักของคนราศีเมษโคจรได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานที่สำคัญก็คือตำแหน่งราชาโชค คนโสดจะสมหวังจะมีสายเปย์คอยดูแล แต่ควรระวังฮะ มีเกณฑ์จะไปคบกับเด็ก หรือดวงจะมีเกณฑ์ที่คนอายุน้อยกว่าจะมาสนใจจะมาจีบแหมน่าอิจฉาครับ ส่วนคนที่มีคู่ครับ ความรักจะอุปถัมภ์อาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์เป็นของรางวัลสุดพิเศษให้สาวๆราศีเมษได้ประทับใจอย่างแน่นอน เลขเด่นเลขเด็ดเลขมงคลของคนราศีเมษก็คือเลข 8 และเลข 6 ครับ หาโอกาสครับไปสักการะไหว้พระแม่อุมาเทวีนะครับ เสริมดวงที่วัดแขกนะฮะ แล้วก็ทำบุญทำสังฆทานนะครับ ประจำวันเกิดซะ จะได้เสริมเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการพยากรณ์ประจำเดือนกรกฎาคมของคนราศีเมษหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษถ้าชื่นชอบกันนะครับ และติดตามผลงานกัน ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วคราวหน้านะฮะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ครับหมอบอยต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ